สนุกสนานก็ ถ้าลูกค้าซื้อไปก็ได้ animate ไปเลยเอาไปเล่นที่บ้าน
สิบชิ้น
สิบชิ้น
แต่จองหมดแล้ว
ใช่ทำมาสิบชิ้นก็หมดแล้วเหมือนกัน
โหหมด แฟนคลับพี่มัน เร็วมากเลยอ่ะอุ๊ยอันนี้หมดแล้วเหรอแสดงว่าหมดในงานนี้แน่เลยอ่ะ
ใช่หมดในงานนี้ครับ
อันนี้ก็หมดแล้วอันนี้ก็หมดแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้
ตอนนี้ inbox แตกไปแล้ว inbox เพจแตกไปแล้วเรียบร้อยเออมีช็อกโกแลตด้วยนี่
จริงป่ะ อืม
อันนี้คือทุกคนอยากเลียมากทุกคนบอกว่าชิมได้ไหมกินได้ไหมไม่ได้นะครับกินไม่ได้นะฮะ
อ๋ออันนี้บูธของพี่ฮ่องเต้ โอเค นะครับเจ้าของไม่อยู่เดี๋ยวเรามาอีกทีหนึ่งให้พี่เขากลับมาก่อนสวัสดีครับพี่ อ๋อขอคุยด้วยหน่อย แต่ว่าฝากถือไมค์ให้ด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> โอเค
มามายืนก็ได้
ก็อันนี้พี่เป๊ก
สวัสดีครับ
นะ
เจอกันอีกแล้ว
ใช่ก็วันนี้เอาอะไรมาโชว์บ้างครับพี่
วันนี้ก็จะมีเป็น toy ครับ อันนี้เป็นคอ collab กับ Playmobil
อ่า
ครับตัวใหญ่เลย ตัวเบ้อเร่อเลย
ใช่
ใช่
เขาขายปะเนี่ยเพย์โมบิล
ไม่ได้ขายครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นโรดโชว์
อ่า
เดี๋ยวเขาจะไปกลางเดือนหน้าที่อ่าซีคอนสแควร์
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีไอคอนมีอะไรอย่างเงี้ยหลายที่เลยฮะ
อ๋อโอเค
ใช่ แล้ว collab กับศิลปินหลายคนเลย อันนี้ก็เอามาเป็นตัวอย่างให้ชม
อืม โอเค อันนี้พี่ paint paint เองเลยนะทั้งหมดนี่เลย
paint เองเลยทั้งตัวเลย อันนี้เป็นคอนเซปต์นักมวยมวยไทย
อ๋อ
อ่า เพราะว่า Playmobil เขาเป็นแบรนด์จริงๆเขาเป็นแบรนด์เยอรมัน อ่า เราก็นึกว่าเฮ้ยมา
อืม
collab กับคนไทยอย่างเราอะไรเงี้ยอยากให้ต่างชาติได้เห็นนะมวยไทยต่างชาติเขาก็ชอบกันอยู่แล้ว
อืมอืม อืม
อ่า ก็มีรอยสักมีเสือเพ่นมีอะไรด้วย
อ่าโอเค
ครับ แล้วก็จะมีพวก
มาดู character ของพี่
งาน digital paint ครับ
อ่า
ส่วนมากก็จะเป็นสีประมาณนี้แหละ
อ่า
สีแรดๆหน่อย อ่า ชมพูม่วงๆอะไรเงี้ยฮะมีโจ๊กเกอร์
อ่า
มีไองานอันนี้ก็สแกนได้ สแกนแล้วจะ animate เล่น
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวผมลองดู
อ่า อ่า มาเลย
จะได้ให้กล้องเห็นด้วย
ได้เลยครับ
ต้องลงแอปไหม
ลงแอปครับ
ต้องลงแอปก่อนเหรอ
อันนี้เราเราใช้ของอะไรอะถ้าเป็น
iPhone
ไอโฟนข้างบนเลย ชื่อ Artivice เป็นฟรีแอปนะครับ
ผมโหลดหรือยังอุ๊ยเดี๋ยว ไม่ขึ้น ปึ๊บ
อ้าว อ้าว เนี่ยคนนี้เขามีนี่
อ้าวซนมีอาซนโชว์กล้องหน่อย เออ
อ่า สนุกสนาน ก็ ถ้าลูกค้าซื้อไปก็ได้ animate ไปเลย เอาไปเล่นที่บ้าน
อ่า
อ่าเหลือตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้จะเป็นแบบว่าลอยๆ หัวจะ random หน่อย นี่ก็ไปลุ้นกันว่าจะมีหัวอะไรบ้าง
อืม เดี๋ยวนี้เริ่มเห็นศิลปิน
ครับ
ทำให้เล่นแบบเนี้ยเพิ่มมากขึ้น
อืม ใช่ฮะ
เอ่อ
มันก็สนุกสนาน เพราะว่ามันก็จะมาพร้อมๆกับช่วง NFT ด้วยแหละ
อ่า
ใช่ไหมล่ะ อ่า แบบว่าบางทีคนซื้อ NFT ที่เป็นอ่ะตัว animate ไปอะไรเงี้ยฮะ
อืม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 
มันก็ cross กันได้
ซึ่งแอนิเมชันนี่ก็เป็นงานถนัดของพี่ด้วย
ก็ทำได้
ผมเห็นงานพี่แบบแอนิเมชันสวยงาม
ใช่ก็ทำได้ครับ
นะครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของ
อ่า
toy ครับ
อ่า
toy ส่วนใหญ่แล้วเราจะไป collab เนี่ย collab กับ Korn Doll ข้างๆเลยเนี่ยบูธข้างๆเนี่ย
ใช่
ของพี่หนอเนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มของ Korn Doll เขาเราก็เอาความเป็นสเปซเพราะ character เราชื่อสเปซจะเป็นตัวมีหู
อืม อ่า
อ่ะคิดว่ามันคือตัวอะไรหน้า
พี่อะเคยถามผมแล้ว ตอนไอคอนสยามน่ะ
อ่า
แล้วผมมาตอบไปว่าเป็นหนูมั้ง
ใช่ อ่า
เออ
ใช่ไหม
ถามแนนว่าเป็นตัวอะไร
ตัวอะไร
ตอนแรกอะตอนแรกเนี่ยมองตัวนี้ว่าเป็นกระต่าย
อ่า
<laughs>
จริงๆแล้วอ่ะไอตัวเริ่มแรกเลยหน้ามันจะแหลมๆหน่อย คนก็จะว่าเป็นหนูบ้างเป็นหมามั่ง
อ่า
เราก็พัฒนาเปลี่ยนฟอร์มให้มันดูน่ารักหน่อยอ่าปากนี้
เออ เออ
มันก็จะมีความเป็นกระต่าย แต่จริงๆแล้วมันคือ
อ่า
ตัวอะไรก็ได้
อ่า
นะ อ่า character เขาคือ
ใช่
เขาอ่ะเกิดมาเพื่อที่จะตามหาว่าเขาคือตัวอะไร
อื
เขาก็จะมีการออกไปท่องเที่ยวออกไปต่างๆอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะมีโปสการ์ด
ม
อันนี้ก็ทำมาแบบสำหรับคนที่อยากแบบสะสมอะไรเงี้ยงานหน่อยแต่บางงานก็แอบมีสแกน animate ได้ด้วย
แอบดู
ได้เลยได้เลยครับ
เอ่อภาพหน่อย อ๋อ อันนี้มี อันนี้เป็นภาพเซตขาย
ขายไอ้เนี่ยที่โซเนี่ยคือลูกค้าหิ้วกลับไปแล้ว
เอาเอากลับไปเลย
เอาไปเลย
อ่า เพราะว่าเราจะได้ เอ่อ ไม่ต้องส่งด้วยเนาะ แล้วก็วันสุดท้ายแล้วด้วยวันนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับเนี่ยลูกค้าซื้อวันแรกวันอะไรก็
อ๋อ
มีบางนะ
โอ้โปสการ์ดก็ยังมีเล่นนี่ได้ด้วย
ไอ้อย่างตัวเนี้ยลูกค้าซื้อซื้อไปแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
อันเนี้ยมันชื่อว่า I want to be rich จริงๆอ่ะมันคือคำลวง ทุกคนอยากจะรวยแหละ
อ่า
อยากจะรวย เราก็ใช้ object คือ
อืม
Apple งู หรืออะไรพวกนี้ที่มันเป็นคำลวง แต่พอสแกนปุ๊บอ่ะ
อืม
อันเนี้ยเราสแกนตัวนี้ดู อ่า เห็นป่ะจากที่เราดูแบบมีเงินมีอะไรน่ารักอะมันจะกลายเป็นแบบเหมือนความ dark ความมืด
อ่า
อ่า บางทีแล้ววัตถุนิยมเนาะมันลวงเราให้เราอยากมีอยากได้
อ่า เดี๋ยวเปิดตัวอย่างคอลเลกชันของพี่เป๊กนิดนึงก่อนเอาไว้ดู
ครับ
แต่มีนี่ในภาพนี้ขายแล้วนะ
ขายไปแล้ว
นี่แปดพันห้า
ใช่ครับ
เป็น อ่าเอ้ยเป็น
จริงๆส่วนส่วน
painting เหรอ
ปริ้นครับปริ้น
อ่า อ๋อ เป็น print print
คือส่วนใหญ่แล้วอะงานที่เป็นดิจิตอลที่เราปริ้นมาเราจะทำชิ้นเดียวนะ
อ่าเป็นปริ้น อ่า
แล้วเราจะมา finish ที่มืออีกทีหนึ่งจะเคลือบจะทำเทคนิคอะไรพวกเนี้ย อย่างเงี้ยก็จะเคลือบ metallic เงา
อันนี้สวย
อะไรเงี้ย
สวยมากเลยพี่
อืม อันนี้ก็อันนี้ก็สแกนได้มันจะหัวเราะ
อ่า
เหมือนเวลาอันนี้มันคือไฮแมนอะ
โอเค
กัญชากัญชา
อ๋อ ที่ว่าไม่มีคือลูกค้าไปแล้วเรียบร้อยอ๋อ
อ่ะ เอาไปแล้ว
อุ้ยขายจะหมดแล้วเนี่ย อ๋อ แสดงว่านี่คือที่เหลือเหรอ
ใช่ ที่เหลือครับ
อืม โอเค อันนี้เปิดไปเร็วๆแล้วกันนี่โซทุกหน้า
ครับ อ่าอันนี้ยาก
อ่า ตอนนี้เป็นวงกลม
ใช่ใช่ครับ
สวยงาม
ก็มานิดๆหน่อยๆครับ
โอ้โห ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นคนไทยไหมพี่ ที่มา
คนไทยนะครับมี
ที่ซื้อไป
ใช่จริงๆมันมี
อืม
toy แต่ไม่ลงในแคตตาล็อกลูกค้าต่างประเทศก็เอาไปแต่หิ้วไปเลยอะไรเงี้ยใช่ก็ส่วนใหญ่ก็ก็จะเป็นคนไทยแหละมาปุ๊บเขาถูกใจเขาก็ซื้อไปเลย
อ่า โอเค อืมอืม โอเค
อ่าฮะ
นี่บูธพี่หนอนะ นี่คือเจ้าของบูธนะ แต่เจ้าตัวไม่อยู่ ไม่เป็นไร เพราะว่าก็เจอแกบ่อย อ่ะ นี่ไงเจ้าของบูธ สวัสดีครับพี่ บูธบูธเนี้ยไม่มีคนอยู่เลย
อ่ะเอาบูธนี้ก่อนก็ได้
ใช่
กำลังเมาส์กับพี่ตู่อยู่
เดี๋ยว ขอพูดคุยด้วยหน่อยครับพี่ตู่เมื่อเช้ามาจองก็ไม่ทันส่งส่งน้องแนนมาจองให้ก็ไม่ทัน <laughs> มีอะไรมาแสดงบ้าง
อะไรเนี่ย อ๋อวันนี้ใช่ไหม
วันนี้วันนี้
วันนี้มีตัว Elfie ลาเวนเดอร์มาลอตเตอรี่
อ่า
ตอนเช้า ฮะ
สามสิบใบลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่สามสิบใบแต่มีของอยู่แปด
แปดชิ้นเรียบร้อยไปแล้ว
ใช่ ใช่ครับเมื่อวานก็มีแปดเหมือนกัน
อืม
อ่า
ก็หมดเกลี้ยงหมดแล้ว
หมดเกลี้ยงหมดแล้วครับ
หมดเกลี้ยงหมดแล้ว
ฮะ
นะครับ แต่ก็ยังมีเหลือขายอยู่เพราะว่าเห็นพี่โพสต์ในในเพจว่ามีพวกเอ่อ Greenie อะไรพวก Elfie อะไรอย่างงี้ขายอยู่เนาะ
ครับ ครับครับยังมีอยู่ครับ
โอเค ผมอยากให้พี่พูดถึงนาฬิกานี้หน่อย
อือหือ
น่าสนใจ
นาฬิกานี่ก็เป็นแบรนด์อ่าแบรนด์อันดันซึ่งแบรนด์นี้เป็นของฮ่องกง
อืม
แล้วพี่คนหนึ่ง มาชวนทำนาฬิกาก็คือทำเป็นเซ็ตไม่รู้ว่าไปคาเซ่มาด้วยหรือยัง
อืม ไปมาเรียบร้อยแล้วพี่
โอเคไม่ถามเรื่องนาฬิกากันไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ถามเรียบร้อย
โอเคนั่นแหละ คือ คอนเซปต์ตอนแรกก็คือเราจะทำเป็นเหมือนพวก adventure ก็เลยออกแบบ character ขึ้นมาสามตัวก็จะมี Elfie
อืม
แล้วก็จะมีของคุณตีที่เป็นอรไทยที่เป็นแมวแล้วก็จะมีมะม่วง
อืม อืม
มะม่วงของคุณตั้มวิสุทธ์คอนเซปต์ตอนแรกเลยก็เหมือนเราจะทำเป็นเหมือนเกม อาร์ พี จี ที่แบบว่าเลือกอาชีพเวลาเล่นเกม อาร์ พี จี มันจะมีอาชีพใช่ปะ
ใช่ใช่
ของตั้มก็จะเป็นจอมเวท ของคุณตีก็จะเป็นเหมือนพวกนักประดิษฐ์
อืม อืมโอเค
ของพี่ก็จะเป็นเหมือนพระราชา
อ้าวทำไมของพี่ดูแบบดูเก่งสุดเลยอ่ะ
อันนี้แล้วแต่เลือกทุกคนเลือกกันเอง
อ๋อโอเค
นั่นแหละครับ
อ่า
แล้วก็ตอนแรกที่ออกมาก็จะทำอ่ามันก็จะมีเซต limited ที่ ที่ถ้าใครซื้อสามชุดก็จะได้ figure ตัวพิเศษที่เป็นที่เป็นที่เป็นเหมือน
อ่า
art print ไป
อืม
เออ
เห็นพี่
แบบนั้น
พี่ตีบอกว่า เอ่อบทโปรไปแล้ว
ใช่
อ่า
หมดโปรไปแล้ว
โอเค
ได้ครับ
แล้วแล้วตัวใหญ่นี่แหละครับพี่
อ่ะอยากได้เอง
อ๋อโอเค
เพราะว่าพอออกแบบอันนั้นแล้วก็เลยปั้นตัวนี้ขึ้นมาแล้วอยากได้เองก็เลยไปทำเป็นไฟเบอร์
อ่า
จริงๆพอทำมาเสร็จแล้วก็เออไหนๆเราก็ทำไปแล้วก็เผื่อด้วยแล้วกัน
ทำแล้ว โอเค
ก็เลยเผื่อสิบชุดแล้วก็เดี๋ยวทางพี่ที่ทำนาฬิกาเขาก็จะขอไปวางที่แกลเลอรี่เขาเดี๋ยวเขาจะเปิดแกลเลอรี่
อ่า
อ่าสามชิ้นแล้วมันก็เลยเหลืออยู่สักสี่ชิ้นแต่ว่าก็มาจองกันหมดแล้ว
เอาล่ะ อันนี้พี่ทำสี่เหรอ
ทำสิบ
สิบชิ้นแต่จองหมดแล้ว
สิบชิ้น ใช่
ชิ้นละเท่าไหร่ล่ะพี่อันนี้เขาจองใช่
ที่คนละ อันนี้เหรอครับอันนี้สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าแต่จองหมดแล้วอ่ะ
อ่า อ่า
โอ้โห แต่ผมว่าคุ้มอยู่เพราะว่าเอาจริงตัวประมาณเนี้ยผมจะเจอแบบเจ็ดหมื่นอะเจ็ดแปดหมื่นอะตัวขนาดเนี้ย
อ๋อ อ่าอันนั้นอาจจะเป็น
เออ
rate แกลเลอรี่
แล้วพรมล่ะพี่พรมเป็นไงบ้างราคาเท่าไหร่
อ๋อ ผมก็เหมือนกันอยากลองบ้างอยากลองบ้างแล้วก็ไปหาแล้วก็ไปเจอโรงงานที่ทำพรมส่งออก
เออ อ่า
ก็เลยลองให้เขาทำดูไอเราก็อยากได้แบบว่าแต่พอทำมาแล้วก็ไม่กล้าใช้
อืม
<laughs> ก็เลยบอกเออเอามาใส่เป็นกรอบรูปแล้วกันดูเป็นงาน
เออ
art ติดบ้าน
โอเค
แล้วก็หวังว่าจะมีคนมาชอบบ้างก็เลย
อ่า
ทำมาสิบชิ้นก็หมดแล้วเหมือนกัน
โหหมด แฟนคลับพี่มัน เร็วมากเลยอ่ะ
แปลก
พรมเท่าไหร่อะพี่
อันไหนขายใช่ไหมหมื่นสอง
ชิ้นละเท่าไหร่ใช่ หมื่นสอง
ใช่ครับ
โอเคแต่หมดแล้วนะ
หมดแล้วครับ
โอเค
ได้ครับ
ทีนี้มาดูอันที่ยังเหลือขายบ้างผมจำได้ในเพจที่ ยังมีบางส่วนที่ยังเหลือขายอยู่
นี่แหละครับตามตามรูปนี้แหละที่ยังมีอยู่
โอ้แต่อันนี้โซเอาแล้วโซเอา
ใช่ ใช่ครับ
อืม อันนี้ตัวละครใหม่
ใช่ครับแต่ตัวนี้เคยออกมานานแล้วแล้วก็หายไปพักหนึ่ง
อ่า
คิดถึงก็เลยพากลับมา
โอเค
ก็จะเป็น เอากีวีผสมกับผลกีวี
อ่า
อ่า นั่นแหละครับ
อ่า อันนี้เป็น Greenie
ใช่
อ่า อันนี้คริสที่คริสต์มาส
นี่ ใช่ครับ
อุ๊ยอันนี้หมดแล้วเหรอแสดงว่าหมดในงานนี้แน่เลยอ่ะ
ใช่หมดในงานนี้ครับ
อันนี้ก็หมดแล้วอันนี้ก็หมดแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โอเคแล้วก็คือไม่มีเติมแล้วใช่ไหมพี่ถ้าหมด
ก็จะเหลือ ไม่มีแล้วครับ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับพี่
ได้ครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับได้เลยขอบคุณครับมาบูธพี่หนอต่อนะครับ
ขอบคุณมากเลยสวัสดีครับ
อ่ะ
เมื่อกี้
คือแปลว่าเมื่อกี้มาแล้ว
เมื่อกี้มาแล้วแล้วก็ ไม่เจอเจ้าตัวนะครับอ่าเดี๋ยวฝากพี่ถือก่อนเลยนี่โชว์จะโชว์ด้วยนะมีอะไรโชว์บ้างพี่ที่บูธพี่ตอนนี้
อ่ะ โอ้ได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 ้ คือต้องบอกก่อนนะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยไอตัว Korn Doll เนี่ย
อ่า
เอ่อส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยมักจะติดต่อมาก็จะ made to order กันซะส่วนใหญ่
อ่า
ของที่โชว์ส่วนใหญ่มักจะเป็นคือมามางานเนี้ยไม่ได้มีอะไรจำหน่ายเอามาโชว์อย่างเดียวเพราะว่าของส่วนใหญ่มีเจ้าของอยู่แล้ว
อ่า อ่า
จะมีแค่อันเนี้ยฮะเพิ่งทำมาเล่นๆสนุกสนุกก็มีเนี่ยฮะตัว
อ่า
ดาลี่ก็บังเอิญเป็นศิลปินที่ชื่นชอบอืมศิลปินที่ชื่นชอบเราก็เราเอากิมมิคของเขามาอย่างพวก่
เอ้ย <laughs> โอเค ใช
ไอ้นาฬิกาย้อย
เออมด
มดที่ไต่อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
เออเออ
ดาลี่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแฟนๆดาลี่เนี่ยก็จะรู้กันว่าเขาเป็นคนออกแบบโลโก้ช็อกโกจุ๊บ
อืม อ๋อเหรอ
อันนี้ไม่ทราบใช่ไหม
ใช่แต่
ก็เลยแบบว่าเอ้ยเอาเอาเอาโลโก้ช็อกโกจุ๊บมาใส่
เคยเห็นภาพนี้เขาเนี่ยอ๋อแต่นี่โลโก้
อืม แล้วเราก็ดูว่าเอ้ยดาลี่เขาชอบแต่งตัวประมาณนี้นะก็เลยอันนี้ทำมาทำมาโชว์เล่นๆสนุกสนุกอะครับ
อืม อ่า
นอกนั้นก็จะเป็นพวกเอ่อตัวเก่าๆที่เคย ที่เคยทำอ่ะ อย่างตัวเนี้ยไอเดียมาจากนึกถึงพวกแบบว่างานเกี่ยวกับศาสนาคริสต์สมัยก่อนเนี้ยรูปพระเยซูเอ๊ะเราบอกเอ๊ะถ้าลองเอามาเป็นแบบยุคปัจจุบันเนี้ยถ้าใส่สูทนี่สูทมันน่าจะหน้าตาประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่โดยรวมมาเราเป็นคนชอบคือเดิมทีเก็บพวกตุ๊กตาเซลลูลอยด์
เออ อ่า อ่า อืม
ของเล่นเอยอะไรเอยมันก็จะแบบว่าก็จะชอบรูปลักษณ์ประมาณอย่างเงี้ยฮะอาจจะแบบ เอ่อเด็กรุ่นใหม่เขาอาจจะชอบอะไรที่แบบ hot toy detail รายละเอียดไอตอนตอนสมัยเราโตมาของเล่นมันมี
เออเออ เออ เออเออ
มันก็จะเป็น soft doll ประมาณเนี้ยเราก็จะแบบเอ้ยติดภาพมาว่าเอออย่างนี้คือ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 สิ่งที่เรารู้สึกอิน
เออ เออเออ อ่า
ก็เลยทำตัวอย่างนี้ออกมาฮะ
โอเค ได้ข่าวว่าพี่ร่วมงานกับ Playmobil ด้วยเอ้ย Playmobil เออ
Playmobil Playmobil ครับ
Playmobil เริ่มงานกับเขาได้ยังไงอะพี่เขาติดต่อมาเหรอ
ใช่เขาติดต่อมาฮะก็คือเหมือนกับว่า
อ่า
Playmobil เนี่ยเขาครบรอบ ห้าสิบ ปี Playmobil ถ้าถ้าจำไม่ผิดก็คือน่าจะปีหน้าครบรอบ ห้าสิบปี
อืม
ถ้า Playmobil อายุ ห้าสิบ ปีเนี่ย Playmobil เกิดก่อนเราประมาณ สี่ ปี
อ่า
Playmobil เป็นพี่เราแค่ สี่ ปีเพราะฉะนั้นเฮ้ยเราถือเป็นคนรุ่นเดียวกันเออแล้วก็
อ่า <laughs>
Playmobil ทำของเล่น
อืม
เฮ้ยเราก็ทำของเล่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีจุดร่วมใกล้เคียงกับ
อ่า
Playmobil
อืม
คอนเซปต์ก็เลยเราก็เลยทำเป็นตุ๊กตาเนี่ยฮะ The Doll Maker เราเป็นคนทำของเล่น Playmobil ก็ทำของเล่นด้วย ซึ่ง
อืม
อันนี้เราทำเป็นตัวเองฮะ
อืมใช่ดูแบบมีหนวด
มีความหน้าคล้ายๆกันไหม
ได้
อืม
อืม
ก็เสื้อตัวนี้มีอยู่จริง กางเกงตัวนี้มีอยู่จริง เออ
อ๋อ
เราก็เลยเหมือนกับว่าเรา paint เป็นตัวเอง อืม
อืม
แล้วตอนที่คุยกับ Playmobil ว่า Playmobil ครบรอบ ห้าสิบ ปีเนี่ยเขาเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง นอกจากว่าความเป็นของเล่นของเขาที่แบบว่าคลาสสิกแล้วอะ
เออ
ยุคหลังๆเขาก็จะแบบรักโลกมากขึ้น
อืม อืม
พลาสติกก็จะเริ่มใช้พลาสติกรีไซเคิล
อืม
แล้วอนาคตเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะใช้พลาสติกรีไซเคิลเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำมันก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ย คล้ายๆงานเรา เพราะงานเราเนี่ยเรานอกจากจะเป็นตัวตุ๊กตาแล้วหลังๆ
อ่า
ก็จะเห็นว่าเราก็จะแบบ มีการแบบว่าเอาพวกของรีไซเคิลอย่างตัวเนี้ยไอไอขวดโหลเนี่ย มันก็มาจากพวกของเล็กๆน้อยๆพวกนี้ซึ่งบางบางชิ้นน่ะเราเก็บมาตั้งแต่สี่ห้าขวบอ่ะแล้วเราไม่ได้ทิ้งอ่ะแต่เวลาวางอยู่บนชั้นบางทีมันอาจจะตกจะหล่นจะหายไร้คุณค่าไป
อืม
เราก็เอาจับมาใส่ในนี้หรือเงี้ยไปเจอกระป๋องสวยๆมา
เออ
แทนที่จะปล่อยให้มันเป็นแค่กระป๋อง เราก็เอามาทำตุ๊กตา
อืม
พอบอกว่า Playmobil เขาพอบอกว่า Playmobil เนี่ยเขาใช้วัสดุรีไซเคิลใช่ไหม
อืม
เราก็เลยแบบว่าเอ้ยตัวเนี้ยนอกจากเป็นช่างทำตุ๊กตาแล้วอ่ะเป็นเป็นเป็นช่างทำตุ๊กตากรดอแล้วเนี่ย
อืม
ยังแบบว่ายังยังสนับสนุนการใช้วัสดุรีไซเคิลด้วยสังเกตเนี่ยรองเท้าสองข้างไม่เหมือนกัน
อืม
รองเท้าข้างหนึ่งพังไปเราก็เอาอีกข้างหนึ่งจากอีกคู่นึงใส่ก็ได้
อ่า
กางเกงที่มันขาดอ่ะ เราก็ปะ
อืม
เราก็ปะใช้ใหม่ได้
อืม
แล้วเนี่ยปลอกแขนก็จะมีปลอกแขนรีไซเคิลใช่ไหมฮะ
อืม สีสวยแล้วพี่พี่ทำสีสวยมากเลย
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วก็ อันนี้คือเป็นเป็นกระเป็น toy สมัยเก่าเลยเนาะพอทำมือแบบเนี้ย
ใช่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 แต่ว่าตัวเนี้ยจริงๆ
อ่า
Playmobil เนี่ยเอ่อคุณภาพของเขาดีมากนะ แต่ว่าตัวเนี้ยที่เห็นว่ามันจะบอบบางหน่อยเพราะจริงๆมันเป็นตัวสำหรับโชว์หน้าร้านเออ
อ่า อ่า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 
เขาก็จะคัดตัวโชว์หน้าร้านมาให้ศิลปินแต่ละคนเนี่ยนะฮะเอามาเอามาทำ
อื ม
ซึ่งเป็นตัวที่โชว์นะอยู่หน้าร้านจริงๆนะ
อืม
ตอนมาถึงศิลปินแต่ละคนบางตัวมีมีแตกบ้างมีบุบบ้างก็ต้องมานั่งซ่อมกันมานั่ง custom กัน
อ่า
แล้วด้านหลังก็จะเขียนไว้เนี่ยห้าสิบปี
โอเค
Playmobil จริงๆเนี่ยจะมีโอ้ยแต่อีกนานเลยฮะ
อืม
จะมีแสดงงานดูโอ
โอ้
แต่ปี สองพันยี่สิบ สิบห้า
โอ้โหพี่เตรียมงานสองปีเลยนะ
ปีกว่าๆฮะปีกว่าๆปีกว่าๆดูโอยังไม่กล้าบอกว่าดูโอกับใคร
เออเออเออ ได้ ได้เลย
แต่ว่าคอนเซปต์เนี่ยมันจะเป็นของฝั่งผมเนี่ยคอนเซปต์มันจะเป็นไดอารี่
โอเค
อย่างเนี้ยปี สองพันสิบเก้า ได้ทำงานร่วมกับอาจารย์ราชเลอสวงซึ่งเขาเป็นคนเขียน
อืม อืม
character สิงห์ดำเขาเป็นคนเขียนปกเพชรพระอุมาคนแรก
โอเค
พอได้ทำงานกับแกปุ๊บเราก็เลยแบบว่าเอาหน้าปกสิงห์ดำเอาหน้าปกสิงห์ดำมาเล่นแล้วก็พวกเนี้ยก็จะเป็นตัวจากหน้าปกเล่มต่างๆซึ่งจริงผมจดไว้นะว่าเป็นหน้าหน้าปกหน้าปกเล่มไหนแล้วก็เอากรดอมาใส่
อืม
ปกติตรงนี้มันจะเป็นเลขหนึ่งคือ cartoon เล่มละบาทของผมชื่อหนอไงแปลว่าสองก็เลยเปลี่ยนเป็นสองแทน
อืม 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 อ๋อ
อย่างนี้ ถ้าเกิดว่า จำได้เนี่ยคนที่ชอบผายก็มีแค่เจ้าแมว
อ่า
ผมรู้จักแมววันแรกคือวันนี้
อ่า
วันที่สี่กรกฎาคมปีสองพันสิบห้า
อ่า
ก็เหมือนกับว่าวันที่สี่กรกฎาคมปีสองพันสิบห้าผมเดินเข้ามาในนี้ Wall Studio
อ่า
เดินเข้ามาในนี้แล้วเจอแมว
อ่า
แล้วเจอแมว
อ่า
จึงเกิดความหลอนขึ้น แล้วก็เกิดเป็นตัวนี้ขึ้นมา
<laughs> เออ
จำหน่ายไปหมดแล้วฮะขายไปยี่สิบกว่าตัว
โอ้ โอเคโอเค
ก็คือเหมือนกับว่าแทนที่เราจะเขียนเป็นไดอารี่ใช่ไหมเราก็วาดเป็นภาพแทน
เออ ไซส์เดียวกันไหมพี่ไซส์กับไอ้ตัวนี้เลยปะ
ใช่ไซส์เดียวกันฮะไซส์เดียวกัน
อ่าโอเคโอเค
แต่ส่วนอันนี้เป็นรีวิวชีวิต
อ่าโอ้โห
จะเอา อ่าเหมือนกับว่าเราโตมาไม่ได้โตมากับพวกเกมออนไลน์เหมือนเด็กสมัยเนี้ยนะฮะเราก็แบบสมัยเด็กๆเราก็เล่นพวกนี้แหละเกมบันไดงู
อืม อ่าอ่าอ่า
Scrabble เกมเศรษฐีบอร์ดเกมทั้งหลาย
เออ
ก็อันนี้ก็เป็นตัวแทนของของเราว่าเอ้ยสมัยเด็กคือคือ โตขึ้นมาเนี่ยใส่ชุดซาฟารีคือเหมือนแบบ
เออ
นักผจญภัย
เออ
อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องลองทอยลูกเต๋ากันดู
โอเค
แต่ชีวิตตอนเด็กๆอ่ะ เด็กๆเราก็มีแค่ว่าไม่ชอบกินผัก
อ่าอ่า
เล่นซนมาต้องอาบน้ำไม่อยากอาบน้ำอืมกระเถิบมาเรื่อยๆพอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยอ่าสมัยเรียนละไม่ตั้งใจเรียนหลับในห้องเรียนก็ตกบันไดงู
อืม
เรียนมาสักพักเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นมาสักพักอ่ะเสื้อเหลืองเสื้อแดงตีกัน
อ่า
<laughs> เนี่ย เสื้อเหลืองเสื้อแดงตีกันชีวิตผ่านมาเรื่อยๆ
เออ
อ่ะเริ่มขึ้นบันไดละ
เออ
เป็น The Wall Painter ก็คือเป็นอาชีพที่ทำมาหากินจนทุกวันนี้ก็คือ
อ่า อ่า
รับจ้างเพ้นกำแพงพอเพ้นกำแพงเสร็จปุ๊บก็ได้เงินขึ้นบันไดทำเงินมาได้เอาเงินให้แฟน
เออ อ่า
ได้มาเท่าไหร่ให้แฟนหมดเลยนี่ แล้วก็ระหว่างทางก็ผ่านมาก็จะมีนี่ไงโควิด
อ่า
อ่าพอเป็นโควิดปุ๊บก็จะต้องฉีดวัคซีน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้เป็นแบบรีวิวภาพรวมชีวิต
อ่า
ซึ่งอย่างบ้านเราปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเลือกตั้งไป
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นชีวิตเราจบตรงนี้เพราะว่านี่เพิ่งเลือกตั้งไปเลือกตั้งสังเกตว่าตรงเลือกตั้งจะมีทั้งงูแล้วก็มีทั้งบันไดเพราะว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วไม่รู้ว่า
อืม เออ เออ
จะลง หรือจะขึ้น
อ๋ออ่า
อันนี้เดี๋ยวไว้ค่อยดูกันรูปต่อไป
โอเคโอเคโอเคนึกออกแล้วคืออันเนี้ยผมจำได้ผมก็เล่นทันเหมือนกันเล่นตอนเด็ก
อ่าฮะอ่าฮะ
เออแล้วก็เอาจริงแต่ว่าลืมไปแล้วว่ามันเคยมีสิ่งเนี้ย จนพี่บอกว่าโอเคมันมีเกมอันนี้เราทำให้เรารำลึกถึงแนนทันไหม
ทันค่ะทัน
ยังทันอยู่อีกเหรอ
ชอบ
อ๋อโอเคโอเค
เราว่าปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะรูปแบบมันอาจจะ มันอาจจะวิลิศมาหราขึ้นมาแต่ว่าสมัยก่อนเรามีแค่เนี้ย
เออเออเออ
ตกบันไดไอ้ตกตกงูขึ้นบันไดมีแค่นี้เอง
นึกออก เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่โอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับยินดีมากครับขอบคุณมากครับผม
ได้เลยโอ้สวัสดีครับพี่
ว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนเพียบเลย
เออ คนเพียบเลย
จะคุยกับพี่หน่อย
เออ เอาดิ
นะครับก็เอาวันนี้พี่มีอะไรมาแสดงโชว์บ้างครับพี่
ไม่มีที่อะไรเหนื่อย ขึ้นเวทีตั้งแต่เช้าแล้ว ขึ้นทุกเวทีเนี่ย
นี่แฟนคลับรอเต็มเลยดูชัดกล้องไปดูนี่
เกรงใจมากเลย ขอโทษ ครับ ครับ
ครับเห็นเห็นมีภาพของพี่ด้วยเหมือนภาพเดียวกับที่มูลป่ะครับที่แสดง
ครับ ใช่ที่ที่ริเวอร์ซิตี้ใช่แต่ว่าไม่ใช่ภาพเดียวกัน เพราะภาพเหล่านั้นขายหมดแล้ว
อ่า
อ่าอันนี้เป็นภาพใหม่เซตใหม่
โอเค
อันนี้คือสามภาพที่ไปอยู่ที่ไทม์สแควร์มาแล้ว
อ่า
แล้วก็อันนี้ก็เอามาโชว์ให้ดู อยากให้มาดูอยากให้ดูนะ ดูใกล้ๆได้นะ เออ
เชิญเชิญเข้ามาดูเลยได้เลยนะครับ
รูปรูปนี้รูปนี้ขายแล้วนะรูปนี้ขายแล้วรูปนี้ขายแล้วอ่ารูปนี้ขายไปแล้ว
อ๋อรูปนี้ขายแล้ว
ก็แล้วก็จะมีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีมงกุฎที่เราทำ visual ให้ค็อกเทล
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
แล้วงานชิ้นนั้นเป็นอะไรอะพี่
อุ้ยเหนื่อยเว้ย
สำเป็นอุปกรณ์สำริดเหรอ
ฮะอันไหน อุปกรณ์สำริดเหรอ อ่ะลองดูลองดูลองดู
วัสดุอะ ไม่แน่ใจอะเคาะได้เหรอ
ก็ก็
<laughs> อุ้ย เอาใส่ของจริงได้ด้วย
ได้เดี๋ยว
ผมชอบพี่ในรายการเนี่ยศิลปะละ
อ๋อขอบคุณครับ
เอ่อดูดูทุกเทปเลย
เนอะขอบคุณมากครับผม
ดูดูยันเทปไอเนี่ยพี่ยูนิโคที่มีสองเทปอ่ะเออผมดูครบเลย
อ๋อ เทปขายของ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ครับ แล้วก็มีอะไรแสดงอีกไหมพี่
มีของขายเยอะเลย ในคอลเลกชันท้าวเวสสุวรรณราชันแห่งทรัพย์นะก็จะเป็น art print มีกำไลด้วยกำไลมีทั้งแบบที่เป็น cufflink แล้วก็เป็นแบบที่เป็นเป็นโซ่นะครับ
อืม
กำไลมีสองเวอร์ชันมีดำทอง อันนี้เป็นเวอร์ชันแรก แล้วก็มีเวอร์ชัน แอล จี บี ที เป็น rainbow
อืม
อ่า rainbow แล้วก็จะมีท้าวเวสสุวรรณที่เป็นโลหะองค์นี้ครับ อันนี้ตัวที่เราปั้นแล้วก็เนาะเป็นเป็นน้องเราออกแบบแล้วก็น้องปั้น ทรี ดี แล้วก็ทำเป็นโลหะ ครับผมแล้วก็มีจี้ด้วยนะฮะก็มาดูได้รวมถึงเสื้อ
อืม เสื้อ
นี่
อ่า
เสื้อนี้ก็มีทั้งสองสีเลยดำดำดำขาว เขียนว่า
เป็นกำลังแก่ตนและคนอื่นๆ
รู้เรื่องเนาะ
รู้เรื่องรู้เรื่องพี่อ่า
เออ ใส่แล้วมีแรงทำนู่นทำนี่ให้คนอื่น
อ่า
ให้ตัวเองนะฮะ อันนี้เป็นอันล่าสุดเป็นเสื้อสาธุก็เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์เขาแล้วก็มีรูปท้าวเวสสุวรรณเรารูปนั้นเลย
โอเค อ่า
รูปจริงอยู่นู่น รูปนั้นอยู่นี่
โอเค
อ่าแล้วก็มีของเยอะเว้ย
เดี๋ยวขอดูดูรูปเสื้ออันนี้หน่อยพี่อันนี้เป็นเป็นลายเซ็นเขาเป็นเป็นลายเซ็นพี่ฮ่องเต้นะอ่าใช่
เอาดูได้ดูได้ดู ได้ได้เซ็นเราเอง ตอนตอนใส่เดินมาก็จะรู้แล้วว่าโอเคเป็นแฟนเพจ เออเออแล้วก็จะมีนี่ล่าสุดเป็น พิคเน่ soft cream
โอ
นี้่
น่ารักเลย
ใช่
ตัวนี้ทำขายเหมือนกันใช่ไหมพี่
ขายครับขาย
อ่า
ตอนนี้ inbox แตกไปแล้ว
ตัวนี้
inbox เพจแตกไปแล้วเรียบร้อยเออมีช็อกโกแลตด้วย
จริงป่ะ
นี่
อืม
อันนี้คือทุกคนอยากเลียมาก ทุกคนบอกว่าชิมได้ไหมกินได้ไหมไม่ได้นะครับ กินไม่ได้นะฮะ
อ่า
แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนี่ท้าวเวสสุวรรณ นี่เนื่องจากเป็นเรื่องของพลังเราก็ทำตูดให้แน่นหน่อย
โอ้โห
นี่ ขมิบแน่แข็งแรง
อ่า
นี่สีขาวก็มีสีก็มีแต่ว่าสีขาวน่าจะหมดแล้ว
อ่า
แล้วก็มีสุ่มอันนี้เป็นหงส์พระพรหมพอดีทำ exhibition ให้ที่พระพรหมเอราวัณ
อืม
ก็เลยใช้หงส์เป็นพาหนะพระพรหม
อ่า
เป็นหงส์สี่สี่สีอ่าหงส์ดำก็จะเป็นหัวเรื่องเหนือธรรมชาติหน่อยหงส์ขาวเป็นเรื่องความรัก
อืม อ่า
หงส์แดงเป็นเรื่องอะไร หงส์แดงนี่อะไร
หงแดงลิเวอร์พูลไง
หงส์แดง ล่าบอลบอลเรื่องเอเอความความชอบส่วนตัว passion
โอเค
นี่หงส์ทองนี่อะไรเมาตายห่าเลยหงส์ทอง entertainment นู่นนี่ความสุขในชีวิตนี่หงส์ทอง
โอเค อ่า
ว่ากาชาได้เออนะครับ
อ่า
แล้วก็มีโปสการ์ดเทพเจ้าสี่รูปที่นี่วาดไม่นานแล้วแต่ก็เป็นเซตเอามาเอามาขายทีนเพราะว่ามีคนอยากได้รูปเหล่านี้เยอะ
อ่า
ก็ทำไปนะฮะแล้วก็มีโปสการ์ดมีคนหัวเมฆที่ไปแสดงที่ River City มีหลายรูปนี่
อ่า
ก็ดูได้ดูได้มีสติกเกอร์อันเก่าที่เราเคยทำไว้แล้วแล้วก็มีสติกเกอร์หัวเมฆสองอันสองเวอร์ชัน หมดแล้วเหรอหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ใกล้ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วรีบมาจัดซะ
ใกล้หมดแล้ว อ๋ออันนี้เป็นสติกเกอร์เหรอครับพี่
ใช่เป็นสติกเกอร์ครับสวยมาก
อ๋อ
ไม่ต้องโฆษณาที่นี่แล้วนะเพราะว่าที่นี่จะหมดวันนี้แล้วแหละฮะ
ใช่ครับ
เออก็อะไรนะฮะงานนี้
หลังจากงานนี้
ทักมาในเพจเลย Art ฮ่องเต้
อ่า
อ่า Art ฮ่องเต้แล้วก็ติดตาม Art ฮ่องเต้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับก็ Art ฮ่องเต้ชื่อเดียวเลย
อ่า
TikTok ไอ จี เพจ Facebook มีปัญหาอะไรข้องใจเรื่องยืมเงินไม่ต้องทักมานะไอสัตว์เออเรื่องอื่นทักมาได้นะครับคุยมาคุยกันได้แน่นอนเรื่องของแรงบันดาลใจเรื่องศิลปะ
โอเค อ่า
รวมถึงรายการพอดแคสต์ด้วย
อ่า
The Matter ไอ้ไอ้ The Matter ก็ทำ The Masterpiece
อ่า
รายการที่พูดเกี่ยวกับงานศิลปะเป็นชิ้นๆไปมีแปด อี พี ใกล้จบแล้วหวังว่าเขาจะต่อซีซั่น
อ๋อ โหอยากให้ต่อพี่
อยากให้ต่อใครก็อยากให้ต่อกูก็อยากให้ต่อ
ใช่ ใช่เพราะว่า
เพราะว่าส้มได้เงิน เพราะว่าส้มได้เงินไปกินข้าวนี่
อ๋อ อ๋อ
ส้มเป็นเลขาผมนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ศิลปะละใครที่รออยู่
อ่า
ก็รอต่อไป เพราะแม่งตัดช้ามากมึงคงรู้กัน
<laughs> โอเค
กูไม่ได้เป็นคนตัดเองอย่ามาถามกูว่าตัดเสร็จเมื่อไหร่กับพี่กูไม่รู้เพราะว่ากูไม่อยู่รับทราบ
แต่ก็ยังถ่ายถ่ายอยู่เรื่อย
ไม่ถ่ายที่อะไรแล้วตอนนี้มันก็ไม่ว่างมันก็หายไปปั่นจักรยานตัวหนึ่งอีกตัวก็พาลูกไปเที่ยวสิงคโปร์อะไรก็ไม่รู้แม่งขายกระบาลไปก็ไม่เป็นไรก
ๆโอ็เค
ถึงเวลาได้ถ่ายก็ได้เจอกัน
อ่า
เอ อ
ได้ครับพี่ขอ
นะ
ได้เลย
เรื่อยๆเรื่อยๆขอบพระคุณ
ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวให้แฟนคลับเข้ามาซื้อเพื่อขอลายเซ็นสมมุติว่าซื้อแล้วก็
ดีดี เกรงใจใช่ไหม
ขอลายเซ็นได้ใช่ไหมพี่
ได้ดีได้ดีได้ดีดีดี
อ่าโอเคเชิญครับเชิญครับเดี๋ยวผมขอเก็บภาพ
เอาเลยเอาเลยครับขอบพระคุณขอบพระคุณ
บรรยากาศด้วย มาเลยครับมาเลยครับ